การที่ได้รับทุนการศึกษาจากพระองค์ท่านก็เป็นหนึ่งในพลังสำคัญที่ทำให้ผมเนี่ยตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน แล้วก็เดินมาจนถึงจุดนี้ทุกวันนี้ครับผมพระราชดำรัสที่ผมจดจำได้และจำขึ้นใจเนี่ยก็คือตอบแทนคุณแผ่นดินตราบสิ้นลมหายใจ อันนี้เป็นสิ่งพระราชดำรัสที่พระองค์ท่านตรัสไว้แล้วก็ผมยังคิดถึงแล้วก็ยังนำมาใช้ต่อไปในอนาคตครับผม
ตอนที่ผมอยู่ช่วงมัธยมศึกษาปีที่3อะครับ ตอนนั้นก็มีคุณครูแนะแนวครับของโรงเรียนประชาสัมพันธ์ทุนนี้ ซึ่งตอนนั้นผมก็ได้รับคัดเลือกนะครับ ตอนนี้ผมเป็นราชการอยู่ที่กระทรวงพลังงานใช่ไหมครับ อยู่ตำแหน่งวิศวกร ก็จะกลับมาทำงานต่อเนี่ยแหละครับ อยากจะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ
ทุนมทสเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือหนูทางด้านการศึกษาให้มีในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งปัจจุบันก็ติดคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมค่ะ สาขาปิโตรเคมีและวัสดุพอลิเมอร์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ซึ่งในอนาคตหนูก็อยากจะทำอาชีพรับข้าราชการ เพราะว่าเราเล็งเห็นว่าข้าราชการเนี่ยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่เราจะได้ใกล้ชิดประชาชน แล้วก็ทำเพื่อประชาชนกับสังคมได้อย่างแท้จริงค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา และทรงเชื่อว่าการพัฒนาการศึกษาคือการสร้างความมั่นคงให้แก่ประเทศชาติ ด้วยพระปรีชาสามารถและพระราชวิสัยทัศน์อันกว้างไกล จึงทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการ ทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้นในปีพุทธศักราช 2552 โดยนำพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศล มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามพระราชปณิธานที่มุ่งสร้างความรู้สร้างโอกาสแก่เยาวชนไทยที่ประพฤติดีมีความสามารถในการศึกษาให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มั่นคง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2553 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยเรียกย่อว่า มทส. ทรงเป็นองค์ประธานกรรมการและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นำโครงการทุนการศึกษามาอยู่ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิเพื่อให้เกิดความยั่งยืนสืบไป การดำเนินงานโครงการทุนการศึกษาพระราชทานมทส.นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 ถึงปีพุทธศักราช 2566 มีนักเรียนได้รับทุนพระราชทานไปแล้ว 15 รุ่น สร้างโอกาสให้เยาวชนกว่า 2,411 รายจากทุกจังหวัดทั่วประเทศ นับเป็นการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพอย่างรอบด้าน ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ได้รับทุนการศึกษาตั้งแต่ปี 2554 ครับผมตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่จังหวัดปัตตานีก็รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านมากครับที่ทรงเล็งเห็นโอกาสและก็ความสำคัญทางการศึกษาของกลุ่มนักเรียนที่อาจจะมีความรู้ความสามารถแต่ยังขาดโอกาสที่จะได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นครับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้เนี่ยเป็นเหมือนเรียกว่าเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตที่ทำให้ผมเนี่ยจากเด็กที่ขาดโอกาส ขาดรายได้มีโอกาสเข้ามารับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเรียกได้ว่าเปลี่ยนชีวิตผมเองไปจากหน้ามือเป็นหลังมือครับผมเปลี่ยนชีวิตมาไปให้ดำเนินไปในแนวทางที่ดีขึ้นนอกจากผมจะดีขึ้นแล้วเนี่ยในครอบครัวผมคุณแม่และก็น้องก็ดีขึ้นด้วยพระมหากรุณานี้อาจจะไม่ได้อยู่กับแค่ผมอาจจะเป็นน้องๆหลายๆคนหรือพี่ๆที่อยู่ในโครงการทุนมทส.ด้วยกันเองด้วยครับผมที่ได้รับโอกาสดีๆได้รับพระมหากรุณาเช่นนี้จากพระองค์ท่าน
ทุนนี้เป็นทุนที่ให้โอกาสทางด้านการเรียนต่ออย่างต่อเนื่องแล้วก็มั่นคงค่ะ ตั้งแต่ระดับชั้นม.ปลายจนถึงปริญญาตรีเลยค่ะ นอกจากการที่ทุนจะเข้ามาสนับสนุนทางด้านของการศึกษาแล้ววิชาการแล้วเรายังมีพวกค่ายพัฒนาศักยภาพต่างๆด้วยค่ะ รวมไปถึงการฝึกวินัย ฝึกบุคลิกภาพทักษะ ทางด้านของการเป็นอาสาแล้วการที่หนูไปเข้าค่ายเนี่ยหนูก็จะได้พบเจอกับพี่ๆน้องๆหรือว่าทางผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์เยอะๆเลยค่ะเราก็จะได้พูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะทีนี้ก็จะส่งผลให้ตัวของหนูเองอะค่ะเริ่มกลายเป็นคนที่มีทักษะการด้านการจัดการทำงานที่ดีขึ้นรวมไปถึง มีหลักการในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นซึ่ง ตัวหนูเองก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าเราจะมีโอกาสได้เข้ารับพระราชทานทุนจากพระองค์ท่านตัวของหนูเองก็ขอสัญญาว่าจะนำความรู้ความสามารถที่ได้กลับไปพัฒนาสู่สังคมประเทศชาติค่ะจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์เลย ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ช่วงแรกเลยที่เราได้ตอนแรกเลยครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเหมือนเป็นโอกาสแล้วก็เป็นทั้งความภาคภูมิใจของครอบครัวครับครั้งแรกที่ผมเข้ารับทุนพระองค์อะครับก็ได้มีพระราชดำรัสแก่นักเรียนทุนตอนนั้นที่รับอยู่ครับว่า ก็อยากให้เราพัฒนาตนเองเมื่อเราได้โอกาสตรงนี้แล้วเราควรใช้โอกาสตรงนี้ในการหาความรู้แล้วก็สร้างเหมือนองค์ความรู้ให้กับตนเองแล้วก็พร้อมกับการประพฤติปฏิบัติตนที่ดีซึ่งหลังจากที่เราประพฤติปฏิบัติตนพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมที่จะตอบแทนให้กับสังคมหรือว่าชุมชนรอบข้างที่เราอยู่ครับทุกครั้งที่ได้ยินพระราชดำรัสนะครับจะมี2อย่างครับที่เน้นย้ำมากๆเลยก็คือเรื่องของความรู้และก็ความประพฤติถ้าเรามี2อย่างนี้เราสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้หลังจากนั้นเราสามารถตอบแทนคืนให้กับสังคมหรือว่าแผ่นดินของเราได้ครับซึ่งผมว่ามันเป็นโอกาสดีมากๆเลยที่ทำให้นักเรียนทุนที่ มีความพร้อมในเรื่องของด้านการศึกษาใช้โอกาสตรงนี้อย่างเต็มที่พัฒนาตนเองแล้วเราก็สามารถต่อยอดไปเรื่อยๆและสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเป็นเหมือนผลผลิตขององค์กรแล้วก็กลับคืนสู่ภูมิลำเนาหรือว่ากลับคืนสู่สังคมตอบแทนสังคมต่อไปได้ครับ
พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เปรียบเสมือนแสงสว่างที่มอบโอกาสและอนาคต เปลี่ยนแปลงชีวิตแก่เยาวชน ได้บ่มเพาะเสริมสร้างทัศนคติที่ดีงาม สามารถเติบโตเป็นพลเมืองที่ดี มีสัมมาชีพที่มั่นคง ตลอดจนนำความรู้กลับไปทำงานช่วยเหลือสังคม และทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไป